ครับ ผมพิทยาโพม่วง อาชีพผลิตสื่อการสอนทางการแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ผมเป็นคนรักอิสระชอบการขับขี่รถ แต่ตอนนี้ ผมมีความสนใจ เรื่องการทำข้าวตอนนี้เราคนกินข้าว ทำไมปัญหาเรื่องข้าวมันมีปัญหาเยอะนะ อยากรู้ว่า เราจะทำยังไงในการลดต้นทุนในการผลิตข้าว
สวัสดีครับ ผมวีรวุฒิเป็นสุข อาชีพรับราชการนะครับ มีรุ่นน้องคนหนึ่งในกลุ่มช็อปเปอร์ อยากเรียนรู้เรื่องอาเกี่ยวกับการปลูกข้าว ฉะนั้นวันนี้เราไปดูการปลูกข้าวที่ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผมชื่อนายประกอบรุ่งเรือง อาชีพทำนา พื้นที่ พื้นที่ทำนาสี่สิบไร่ ทำมาประมาณ ยี่สิบปีแล้วครับ
อ่ะพี่กอบผมอยากรู้แล้ว
ครับ
ไอ้แช่เมล็ดข้าวพี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ตู่เขาจะสาธิตเอาปุ๋ยกอแก้วเนี่ย
ครับผม
แช่ในนาไอ้แช่ในเมล็ดข้าวพี่
ครับ
เดี๋ยวเราก็ได้ไปหว่านกัน
ครับ
นะเดี๋ยวพี่พาผมไปบ้านพี่แล้วกันไป
ได้ครับ ครับ
ไปกันเลยดีกว่าไปไป
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของคุณพี่ประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวกับกอแก้วนาโนนะครับ
ครับพี่กอบ เนี่ยพี่กอบ เรามาแช่ข้าว
ครับ
แต่ตอนที่พี่เคยแช่พี่แช่แบบไหนอะยังไงการแช่ข้าว
ก็ต้องใช้น้ำ
น้ำ
ครับใช้น้ำก่อน
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าก่อนครับ
เหรอไอ้ที่ถังอย่างเนี้ยมันกี่ลิตรอะพี่
อันนี้ประมาณ ยี่สิบ
ยี่สิบลิตร
ครับผม
อืมพอดี
พี่พี่ตู่ครับ
ครับ
ไอ้ถังยี่สิบลิตรเนี่ยเราจะใช้กอแก้วน้ำเนี่ย แช่ประมาณกี่ซีซีอะครับ
สำหรับถังยี่สิบลิตร ถังยี่สิบลิตรนะครับเราจะใช้กอแก้วกอแก้วชนิดน้ำเนี่ยสิบซีซีในการแช่ข้าว อ่าหนึ่งหนึ่งคืนสิบสอง สิบสองชั่วโมง แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับก่อนที่จะนำไปหว่าน
ครับ
เมื่อครบ
พี่แล้วเราใช้กอแก้วแช่ข้าวเนี่ย
ฮะ
มันมันช่วยอะไรอะพี่
ตัวนี้จะเป็นกรดอะมิโนโปรตีน ซึ่งมีธาตุอาหารครบหมดทั้งธาตุหลักธาตุรองแล้วก็ธาตุเสริมนะฮะ
ครับ
ซึ่งกอแก้วนาโนชนิดน้ำเนี่ยจะทำให้ เมล็ดข้าวดูดซึม
ครับ
ดูดซึมธาตุอาหารเข้าไปเพิ่มความอุดมสมบูรณ์
ครับ
จะทำให้เร่งราก เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของเมล็ดข้าวได้เร็วขึ้น
อืมครับอ๋อมันมันมันเออเนาะพี่กอบเรามาลองกันดีกว่าว่ะพี่เฮ้ยพี่เอาครับเราแช่นะพี่
ครับ อ่าได้ครับ อ่าครับ
มามือ
มือเลย
ปากพูดมือทำ
ครับผม
พี่ลองใส่ดิพี่ผมก็ไม่เคยอะพี่เอาดูเทเลยไหมพี่
อ่า เทเลย
เออยกเทเลยพี่
อ่าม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 า
เออพี่กอบ
ครับ
ไอ้ที่ปัญหาที่พี่ทำนาอยู่ทุกวันเนี้ยมัน ที่แบกรับกันมากที่สุดคือปัญหาอะไร
ก็ราคาตกต่ำครับ
ราคาตกต่ำ
ครับ
ค่าใช้จ่ายสูง
สูงมากครับ
ปุ๋ยเคมีกระสอบเท่าไหร่พี่
สูงมาก
ครับก็ตกแปดร้อยกว่า
แปดร้อย
แปดร้อยกว่า
แปดร้อยกว่า
หนึ่งหนึ่ง
แปด
หนึ่งไร่นี่ใช้ใช้กี่ลูกครับ
ลูกก็ประมาณสามไร่
ลูกหนึ่งประมาณสามไร่แปดร้อยกว่าตก
สามไร่ และในฤดูเกี่ยวข้าวเอ่อตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวเนี่ยเราหว่านปุ๋ยกี่ครั้ง
สามเที่ยว
สามเที่ยวเหมือนกัน
ก็ตกไร่หนึ่งก็สามลูกกว่า สามลูกกว่า
ไร่หนึ่งสามลูก
ก็สองพันตีไปแล้วสองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยบาท
เหรอเออพี่ดูแล้วถ้าผมหว่านไปแล้วเนี่ยอีกสิบห้าวันผมฉีดเนี่ย
ฮะ
ในหนึ่งไร่เนี่ย
ครับ
ต้นทุนมันเท่าไหร่อ่ะพี่
หนึ่งไร่ ต้นทุนอ่าเดี๋ยวจะ อ่าตัวชนิด กอแก้วชนิดแคปซูลเนี่ย
ครับ
สูตรใหม่จากแคนาดาเพิ่มประสิทธิภาพจากเดิมถึงสามเท่าตัว
ครับ
หนึ่งไร่เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งแคปซูลผสมกับชนิดน้ำสี่สิบซีซีนะครับ สี่สิบซีซีแล้วไปผสมน้ำเปล่าหนึ่งร้อยลิตร
ครับ
ครับ
หนึ่งร้อยลิตรก็จะเท่ากับห้า ห้าเป้เนาะห้าเป้ยี่สิบลิตร
ครับ
ก็รวมกันเป็นห้าอ่ารวมห้าเป้ก็เป็นร้อยลิตร
ได้เลยครับ
อ่าเอาของพี่ห้าเป้นี่ของพี่ประกอบห้าเป้ฉีดได้เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณห้าเป้สิบไร่ครับ
สิบไร่ห้าเป้สิบไร่ก็ตกเป้ละสองไร่ ยี่สิบลิตรฉีดได้สองไร่
โอ้ ถูกกันเยอะเลยอ่ะ
ต้นทุน ต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ
โอ้โห
ต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทฉีดได้
พี่ถ้ามันถ้าถ้ามันได้ผลจริงๆอย่างนี้เนี่ยพี่ถ้าเกษตรอาเกียบกับนาข้าวเขามาใช้ตัวนี้ผมว่ามันจะดีมากเลยนะเนี่ย
ลด ลดต้นทุนมากครับจากเดิมปุ๋ยเคมีตอน
เออ ตอนเนี้ยผมก็ไม่ต้องกลัวแล้วจำนงคงไอ้จำนำข้าวหรือไม่งอแล้วใช่ไหมพี่เฮ้ยพี่กอบ
ไม่งอไม่ต้องงอครับไม่งอครับ <laughs> ถูกต้อง
ครับ
ลุยกันนี่กันน้ำเดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนนะพี่รอแป๊บหนึ่งพี่ตู่ครับ
ได้ครับ
ครับ
ตัวนี้ กี่ซีซี
สิบซีซีครับสิบซีซี
ฝาหนึ่งนี่ได้ถึงสิบซีซีไหมพี่
อ่าก็
ได้ได้
อา
ใช่ไหมครั่บ
ไม่ไม่เต็มดีไม่เต็มดี
อ๋อครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้พี่ดีกว่า
ฮะ ไม่เต็มฝาไม่เต็มฝาดีนะครับ สิบซีซี
ใส่น้ำเลยป่ะพี่
ไปแล้วครับ
ใส่เลย
อ่ะเทเลย
พอครับ
พอไหมพี่น้ำ
พอครับ
พอครับ
โอเคเนาะ เราใช้กอแก้วนาโนชนิดน้ำ สิบซีซีนะครับอันนี้ก็ ไม่เต็มฝาดี ประมาณนี้ฮะ
พี่ไอ้ข้าวลอยนี่มันไม่ขึ้นใช่ไหมพี่
แล้วเราก็เทไป
ไม่ขึ้นครับเป็นข้าวเม็ดลีบครับ
อ๋อ
สิ่งเจือปน
ข้าวที่มันจะมีรากงอกออกมาได้ก็คือมันต้อง
ถ้าเจจะไม่จม
จมน้ำเท่านั้นใช่ไหมพี่
จมน้ำใช่
สมบูรณ์เม็ดสมบูรณ์ครับ
พี่เดี๋ยวผมอยากจะทำนาบ้าง
แล้วเราก็คน
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเนี่ยโผน
คนให้เข้ากัน
คุณเป็นจ่ามาทำนามันมั่งไหม โอ้ ผมว่ามันน่าจะสนุกนะ
สนุกนะครับทำนา เพลินดี
เสร็จแล้วเราก็จะแช่ไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับสิบสองชั่วโมง
ครับ
สิบสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็เมื่อครบกำหนดเราก็ไปหว่านที่นาได้เลย
อ๋อครับครับ
ตัวนี้แร่ธาตุต่างๆธาตุอาหารต่างๆก็ เม็ดพันธุ์ข้าวก็จะดูดซึมเข้าไป
ครับ
แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทำให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ธาตุอาหารครบสมบูรณ์
แล้วทำไมเราไม่เอาตัวนี้ใส่ไปด้วยอะพี่
ตัวนี้คอยฉีด ฉีดหลังจากหว่านต้นงอกแล้วยี่สิบวันจะเป็นตัวเร่ง เร่งรากเร่งแป้งเร่งใบทำให้ทำให้พืชเจริญเติบโตซึ่งซึ่ง
อ๋อ แสดงว่าปุ๋ยสองตัวนี้ก็ทำงานคนละแบบ
ซึ่ง คนละแบบครับตัวนี้เป็นธาตุอาหารชนิดน้ำจะเป็นธาตุอาหารสำหรับพืช
ครับ
ตัวแคปซูลเนี่ยจะเป็นตัวเร่งในขณะที่แคปซูลเป็นตัวเร่ง
อ่า
เร่งให้พืชเจริญเติบโต
ครับ
ตัวน้ำเพิ่มธาตุอาหารเข้าไป
อ่าฮะ
ให้ดูให้พืชดูดซึม
อ่า
เลยจะทำให้ พืชสมบูรณ์เต็มที่ผลผลิตออกมาเต็มที่
ครับ ครับ
นะฮะ
นี่นี่มันมหัศจรรย์ตรงนี้แล้วเนาะ
ใช่
โอเคผมก็อยากรู้เหมือนกัน พี่กับผมต้องพนันกันแล้ว
อ่ะมาได้เลย ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหลังจากนี้พอครบกำหนด
ครับ
สิบสองชั่วโมงหรือหนึ่งคืน
ครับ
พี่ประกอบก็จะนำไปหว่าน
ครับ
นะครับ
ไปว่าแล้วพอข้าวขึ้นอีกกี่วันนะพี่ผมถึงจะได้ฉีด ปุ๋ยเอ้ยฉีดอ่าอ่ากอแก้วนาโน
ก็หลังจากนี้ไปสิบห้าวันครับ
ครับ
ก็จะเริ่มฉีดกอแก้วนาโนครั้งแรกรอบแรกนะฮะ
ฉีดเอ่อรอบแรก งั้นอีกสิบห้าวันเราเจอกันแล้วกันนะ
ครับผม
พี่เดี๋ยวเรามาฉีดเดี๋ยวมาช่วยพี่กอบไงช่วยกันให้ถึงป้ายกันไปเลยให้มันรู้กันเลย
ได้ครับ ได้เลย ได้เลยครับ
ครับ
โอเคนะครับพี่กอบอีกสิบห้าวันเจอกันพี่
ครับผมครับ ครับผม
โอเค
ครับครับ
สวัสดีครับ
โห
ครับสวัสดีครับ
โอเคสมัครผู้ใหญ่บ้านได้แล้วคุณนะ
<laughs> ใคร
ว่าครับ
งั้นวันนี้ผมกลับก่อน
ครับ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 
นะครับ แล้ว ข้าวที่แช่ไว้ไงฝากพรุ่งนี้พี่ไปหว่านหน่อย
ได้ครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกสิบห้าวันผมจะมาเดี๋ยวผมมามาช่วยในฉีดกอแก้วนาโนกับพี่
ครับ ได้ครับได้ครับ
ฉีดรอบแรกรอบ
โอเคครับครับครับ
อ่าในรอบแรกเดี๋ยวผมมาลุย
แรกมาเดี๋ยวช่วยลุยเดี๋ยวช่วยลุยกันเต็มที่ครับ
เดี๋ยวผมมาลุยกับพี่
โอเคครับโอเคครับ
พี่เจอกัน
ครับผม
เจอกันพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เจอกันครับเจอกันแน่
ครับผม
นะถ้าถ้าไม่ดีจริงคืนเงิน
โอเค
โอเค
ครับผมโชคดีครับ
ครับ
ครับผม
เหนื่อย <laughs> ว่าจะครบสี่สิบไร่นี่โอ้ลิ้นห้อยเลยเนาะพี่เนาะ
เหนื่อยเหนื่อย โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเราจะไปทำการฉีดวันนี้มี
ผมขอฉีดเองได้ไหมพี่ ผมเพิ่งรู้ครับว่าชาวนานี่เขาลำบากมากเลยนะ
อืม
กว่าจะ ได้ข้าวมาให้พวกเรากินกันเนี่ย
ใช่